สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค แปดเก้า ครับ วันนี้นะครับผมก็ได้มาวัดพระอาจารย์นิรนามล่ะครับ วัด บุรพารามนะครับ วัดป่าบุรพารามนะครับ ก็ สิมาเอาตัวเด็ดตัวดังจากพระอาจารย์นะครับ ก็นี่แหละครับ เพิ่นก็มีขันน้ำมนต์ของเพิ่นนะครับ ที่ได้เสนอข่าวไปแล้วครับ นี่คือน้ำมนต์ของเพิ่นครับ น้ำมนต์ ขันน้ำมนต์นาคสามเสียนนะครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับก็ได้มาเสริมบารมีของพระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็มีขันน้ำมนต์มาเสริมแล้วครับ มีไม้เท้า มีไม้เท้าเลยครับท่านผู้ชมครับ มีไม้เท้าพญานาค นะครับ ไม้เท้าพญานาคนะครับ นี่แหละครับเอามาเสริมดวงพระอาจารย์นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีตัวเด็ดตัวดีให้ท่านผู้ชมนะครับ มาติดตามตัวเลขให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่ยังชื่นชอบพระอาจารย์นิรนามอยู่นะครับ นี่ผมก็ได้มาถ่ายทำมาถึงแล้วนะครับ ท่านผู้ชมตามผมไป ด้วยกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ผมมาถึงสถานที่แล้ว ผมมาถ่ายทำ เพื่อจะเก็บรายละเอียดต่างๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วครับ นะครับ สภาพภายในวัดก็เป็นอย่างนี้แหละครับ นะครับเนาะ นี่นะครับ เพิ่นก็ได้ลาดปูน อ่าเรียบร้อยแล้วครับปูนซีเมนต์ ลาดเป็นบางส่วนนะครับ เพื่อจะ ให้ทาง สัญจรไปมาได้สะดวกครับ อันนี้ก็จะมี มองอ่าสง สงพระนะครับ ตอนช่วงสงกรานต์นะครับถ้าท่านใด กลับมาบ้านนะครับก็ให้ร่วมสงพระนะครับจะได้ราบยศ จะได้บุญ ครับทุกอย่างครับ จะได้ลาภได้บุญไปพร้อมๆกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ดูสภาพ ภายในก็โอเคครับ ก็ยังเพิ่มขึ้นมาครับคือถนน เด้อครับ เพิ่มออกมาก็คือถนน นะครับอันนี้ก็เป็น ปูกุดแห่นะครับ ซึ่งอัญเชิญเพิ่นมาอยู่เพื่อเสริมบารมีของพระอาจารย์ละครับ พันตรีไกรสอนปุริสโทนะครับ ปู่ตาเดียวนะครับ ก็มีปู่ตาเดียวน้ำนะครับ ก็ซึ่ง ครั้งใกล้เคียงกันนะครับ ซึ่งอัญเชิญมานะครับ นะครับ ครับผม กับ นี่ก็มาครับ เบิ่งแล้วรวยหาเก้าแล้วครับเดี๋ยวไปดูตัวเลข ของพระอาจารย์นะครับ ให้ไอแอดภาคก็ได้นะครับเดี๋ยว แอดเบิ่งแล้วรวยห้าเก้า ไปน้ำกันครับนี่เบิ่งแล้วรวยห้าเก้า ตัวเลขมาเอาน้ำกัน
เอามามาแตะจอให้ข่อยนะมันมันม่วนตู้แตะจอให้ข่อยหนึ่งบาท
ครับครับ
เออ อืม
เอาภาคไปด้วยภาคภาคไป
เอา เอาภาคภาคทำไมเจ้า
ภาคมาครับ สำหรับเลขสำหรับเลขของพระอาจารย์นะครับ เพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น
ตื่นเต้นนิดหน่อยนะคะของมงคล
ครับ สองหกแปดครับ เลขท้าย เลขท้ายและหน้า ไหนล่ะแอด เลขท้ายและหน้าอยู่ไส
อันไหนคะเลขสามตัวหนาสามตัวท้ายแต่ว่ามืออื่นมันจังค่อยสิปล่อยเลขอันสามตัวอันนั้นรางวัลที่หนึ่งนะเพื่อนไหน
ฮะ โอ้ ครับ
ขึ้นล่างก่อนไปขึ้นขึ้น
อันนี้ก็คือเลขอ่าท้ายนะครับ เลขท้ายและเลขหน้านะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะทายก่อนใบใบมันปลิวครับ ก็เอาทายข้างใต้อย่างน้อยก่อนครับนะ มันบ่ค่อยชัดเจนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือเลขท้ายและเลขหน้านะครับ อันนี้เลขท้ายเลขหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเอาเลข ที่เพิ่นเขียนให้มาอีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้เอาไปก่อนนะครับ อีกจักหน่อยผมก็จะไปขอเพิ่นอีกครับ เลขท้ายและหน้านะครับ คือสองหกแปดนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าแต่ท่านผู้ชมชอบก็ นำไป จัดการได้เลยครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ อ่าผมให้เป็นแนวทางแค่นั้นนะครับ ในการ ซื้อหวยซื้อเบอร์นะครับ สนับสนุนลอตเตอรี่ของรัฐบาลนะครับ เลขท้ายสองหกแปด นะครับเลขท้ายและหน้านะครับ นี่คือพระอาจารย์ให้มาเลขท้ายและหน้านะครับ ก็ ให้นำไปพิจารณานะครับ เพราะว่า ทางช่องให้เป็นแนวทางนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเก็บรายละเอียดต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะไปเก็บรายละเอียดอีก ต่อไปนะครับว่า วัดเป็นยังไงขึ้นบ้างแล้วณวัดแห่งนี้สร้างอย่างแหน่มีอย่างทำแน่ครับ นั่นแหละครับ ถ้าท่านใด ใจบุญนะครับ ก็จะมีเลขบัญชีของพระอาจารย์อยู่ครับ เลขบัญชีของพระอาจารย์เบอร์ใดเนาะ ครับเลขบัญชีของพระอาจารย์นะครับเอาตามนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีจิตใจ ที่จะสร้างวัดสร้างว่า วัดป่าบุรพารามแห่งนี้นะครับ นี่แหละครับตามเลขบัญชีนะครับ ตามเลขบัญชีที่ผมทายให้นะครับ ท่านผู้ชมก็ มีมีปัจจัยมีมีใจบุญนะครับ ก็นำเงิน รวบรวมทำบุญได้ด้วยครับ ตามบัญชีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ หมายเลขบัญชีวัดนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ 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 ห้า สอง แปด เก้า เจ็ดนะครับ ทวนมาอีกครั้งนะครับ ศูนย์หลายตัวโคนศูนย์ สอง แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ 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 ห้า นะครับ สอง แปด เก้า เจ็ดครับท่านผู้ชมครับ ก็แต่ผม ตาลายครับตอนนี้ถ้าจังไหนก็ท่านผู้ชม ดู บัญชีตามนี้แหละครับ นี่ครับเด้อ เอาครับผมถ่ายยาวๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกันกันนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ บัญชีมันยาวเหยียดเหลือเกินนะครับเอาละครับ ตามนี้นะครับเด้อ ถ้าท่านมีจิตใจร่วมศรัทธาที่จะสร้างวัดสร้างวาแห่งนี้ นะครับขอให้ท่านผู้ชม ร่วมโอนเงินเข้าบัญชีตามนี้นะครับ ก็จะอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ตามนี้นะครับอันนี้ก็มีการทำความสะอาดภายในบริเวณนะครับ จากเจ้าหน้าที่ ที่สายบุญนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับบูรณะไปเรื่อยๆนะครับ ท่านผู้ชมครับจะบูรณะไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับ ถนนหนทาง นะครับ เดี๋ยวก็ตามถนนหนทางเดี๋ยวไปดูหนทางว่าเพิ่นเฮ็ดได้ถึงขนาดไหนแล้วนะครับเนาะ นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็งวดนี้เพิ่นก็ให้ตัวเด็ดตัวดีมาแล้วล่ะครับเดี๋ยวผมจะเอาถ่ายคลิปให้นะครับ ถ่ายคลิปให้ เดี๋ยวผมจะอัดส่งถ่ายคลิปให้นะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็ถนนหนทางนะครับ ที่เพิ่นทำไว้แล้วนะครับ ก็อยากจะต่อยอดเหมือนกัน นะครับ ยังไงยังไงก็ต้อง สร้างให้สำเร็จแล้วครับ นะครับเนาะ นี่ครับถนนก็ยาวอยู่เด้สุดพูนครับ ก็ได้ไปส่วนหนึ่งนะครับ ในราคาประมาณ สองหรือสามแสนนี่แหละครับนี่แหละครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละครับ ยาวเติบแล้วครับจากนี้ไปถึงหน้าวัดพุ่นแล้วครับ ก็หลายร้อยเมตรเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับ คือการสร้างวัดสร้างว่า ก็ไม่ได้เสร็จภายในมือเดียวหรอกครับ เดี๋ยวก็ต้องรอใจบุญ ที่มีใจกุศล ที่จะร่วมสร้างนะครับ ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ ก็มี เอาอิฐเอาหยังมาเตรียมที่สิก่อสิหยังแล้วครับ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะ เลขของพระอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะ อยู่ท้ายคลิปนะครับ ครับ ครับ สำหรับหวยของพระอาจารย์นิรนามนะครับ ก็จะเป็น สามตัวก็คือแปดสองห้าครับ ส่วนสองตัวก็คือหกหนึ่งหกศูนย์ครับ นี่คือเพิ่นเติมให้แล้วครับ หรือท่านไม่ชอบท่านก็จะเติมเอาก็ได้นะครับ เอาเป็นแปดแล้วขีด ให้เติมเอาด้วยครับเราเลขห้าครับ ส่วน ตัวล่างก็หนึ่งศูนย์ครับ ให้ท่านหาตัวมาใส่เอานะครับ ถ้าท่านไม่ชอบแปดสองห้า นะครับหกหนึ่งหกศูนย์นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ ตัวเลขตัวนี้ก็ให้นำไปพิจารณานะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับจะมีคลิปเด็ดๆดีๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ